เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 27 ธันวาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศ นายภัคเมศ ธีระศิลาเวช ลีเดชากุลหรือเอก ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ได้เดินทางมายังสถานที่รับสมัคร ณ โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเวลาเปิดรับสมัคร 8:30 น.นะคะ เพื่อยื่นเอกสารสมัครรับเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ บรรยากาศการสมัครค่ะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีทีมงาน และผู้สนับสนุนจากพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสาครเดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความพร้อม ความตั้งใจและความมุ่งมั่นของผู้สมัครในการเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งตามครรลองประชาธิปไตย สำหรับการรับสมัครในวันแรก ผู้สมัครจากหลายพรรคการเมืองได้เดินทางมาก่อนเวลา และมีข้อตกลงร่วมกันในการใช้วิธีการจับฉลาก เพื่อกำหนดหมายเลขผู้สมัครตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยนายภัคเมศได้จับฉลากเป็นลำดับที่ 5 และจับได้หมายเลข 2 ส่งผลให้ได้รับการรับรองเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เขต 1 จังหวัดสมุทรสาครหมายเลข 2 อย่างเป็นทางการ นายภัคเมศ ธีระศิลาเวชถือเป็นผู้สมัครคนรุ่นใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้รับการคัดเลือกผ่านกระบวนการสรรหาของพรรคโดยได้รับความไว้วางใจจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งให้ความสำคัญกับการคัดสรรบุคคลที่มีคุณภาพมีแนวคิดสร้างสรรค์และยึดมั่นในการทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ทั้งนี้นายภัคเมศค่ะได้แสดงจุดยืนและแนวทางการทำงานภายใต้สโลแกนรีสตาร์ทสมุทรสาครโดยมุ่งเน้นการนำพลังของคนรุ่นใหม่ผสานกับความรู้ความสามารถและประสบการณ์มาร่วมกันพัฒนาจังหวัดสมุทรสาครให้เดินหน้าอย่างมีทิศทางตอบโจทย์ปัญหาในพื้นที่และสร้างโอกาสใหม่ให้กับประชาชนในระยะยาวอย่างไรก็ตามนะคะในวันแรกของการเปิดรับสมัครมีผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์เข้ายื่นเอกสารเพียง1เขตเท่านั้นขณะที่พรรคนะคะยังมีระยะเวลาในการส่งผู้สมัครเพิ่มเติมในเขตอื่นๆโดยการรับสมัครค่ะจะดำเนินไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมซึ่งยังต้องติดตามความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงเวลาที่เหลือ
ให้คนไทยหายจนครับ ฝากนะครับพรรคเมธ ได้นะน้องนะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะน่ารักที่สุด
ครับเบอร์2นะครับพี่ครับเบอร์2นะครับ ฝากด้วยครับผม